นะมันมันดูสากลดีอ่ะแล้วเราไปเพิ่มต่างๆก็มี หน้าที่อยู่ในกรรมการชุดนี้แต่ก็คือให้เขาได้ร่วม แรงร่วมใจกัน ค่อนข้างไม่พอนะฮะยกตัวอย่างเช่น การ หลายๆคนนะฮะที่มีศักยภาพนะครับเช่น ทาง
กว่าค่ะ ที่จะต้องจ่ายเงินนะคะ แปดกอล์ฟ เก้ายิมนาสติก สิบยูโด สิบเอ็ด
ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะอยู่จุดไหนตรงไหนนะครับนั้นเมื่อทุกคนรับรู้รับทราบร่วมกันแล้วขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งจังหวัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคงจะคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของเรียนว่าน่าจะเป็นการประชุมที่ว่าหลังจากนี้แล้ว นะครับ ไม่ทราบอ่านกันบ้างหรือยัง รับรอง ไปนะฮะมีใครขอแก้ไขไหมครับ
โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นกีฬาภาคบังคับ สอง ชนิดกีฬาคือกีฬาติ้งอะค่ะ แล้วก็มีกีฬาอนุรักษ์ค่ะหนึ่งชนิดกีฬาคือมวยไทย กีฬาสาธิตค่ะสามชนิดกีฬาได้แก่
ให้ประกาศไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าครับ
ก็เดี๋ยว
มันเป็นยังไงกันไม่รู้
เป็นไอเป็นเล่นในและและ skating เนี่ยเขาขอมาเป็นพวกค่าเหรียญรางวัลมัสคอต
ไอ้ที่มันที่มันแบบเป็นมาตรฐานสากลว่ารักบี้มัน นะ
โดยมีท่านรองชำนาญเป็นประธาน แล้วก็ท่านรองนรภพเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
ไม่รู้แหละ ยังยังไม่รู้ว่ามีอะไรประเภทเดียว
ก็คือ win ทั้งคู่ครับทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็เหมือนมีมีส่วนในเกม
เราได้มีการประกาศบังคับใช้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาสำคัญสั้นๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านทุกฝ่ายได้เข้าใจตรงกันข้อบังคับว่าด้วยการพัสดุนะคะ ซึ่งในสาระสำคัญของข้อบังคับที่พัสดุนะคะของท่าน เพื่อทำหน้าที่ในการจัด
คือโรลเลอร์สกีกับ speed และ skating อะค่ะ
อันนี้คือจริงๆแล้วมันน่าจะมีกว่า มากกว่าด้วยซ้ำไป
มันจะมีพวกฟินนะ